ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาสอนรับบัตรเปลี่ยนชื่อฟรีๆนะครับเนาะสอนรับสัตว์เลี้ยงฟรีๆนะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของ skin ปืนฟรีๆด้วยนะครับเนาะแล้วยังไม่หมดเท่านี้นะครับน้องๆวันนี้นะครับพี่จะมาสอนรับท่าปักธงตัวใหม่แบบฟรีๆด้วยนะครับเนาะพี่จะมาบอกนะครับว่าสามารถรับได้ยังไงรับได้จากไหนนะครับน้องๆกิจกรรมจะเข้ามาวันไหนอะไรประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็จะมารีวิวทุกท่านะครับที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเลยนะครับเนาะสำหรับเรื่องท่าทางเนี่ยนะครับน้องเพราะว่ามีคนขอมาเยอะมากนะครับเนาะว่าท่าทางตัวไหนจะอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับน้องวันนี้พี่ก็เลยแบบว่ารวมท่าทางตัวใหม่ที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยเลยนะครับน้องแล้วก็คลิปนี้นะครับเนาะก่อนที่จะไปรับของฟรีๆนะครับน้องวันนี้พี่ก็มีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้เพชรจากพี่อยากได้ตัวละครจากพี่นะครับเนาะคลิปนี้มีแจกแน่นอนนะครับน้องๆก็คือเข้ามาแล้วนะครับเนาะดูคลิปนี้ให้จบนะครับน้องๆแล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะแล้วถ้าคลิปนี้นะครับมีคนดูถึง 10,000 คนนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่า 200 บาทกับตัวละครเอหลอกอีก 1 ตัวนะครับเนาะก็สามารถรับได้ง่ายๆแบบนี้เลยสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะอย่าลืมดูคลิปพี่ให้จบนะครับก่อนที่แบบว่าจะไปรับของฟรีๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆแล้วก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมที่พี่จะมารายงานวันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของการรับสัตว์เลี้ยงฟรีๆนะครับเนาะบางคนก็ยังไม่เข้าใจเล่นนะครับน้องๆเพราะว่ากิจกรรมเพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับเนาะแต่บางคนก็เข้าใจไปแล้วนะครับน้องๆแต่วันนี้นะครับเนาะพี่แบบว่ามีเซอร์ไพรส์นิดนึงนะครับน้องๆก็คือแบบว่าสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้เพชรจากพี่นะครับเนาะคอมเมนต์ UID หรือว่าชื่อเฟซลงไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับน้องๆพี่จะมีการแจกเพชรหรือว่าสุ่มเพชรนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆถ้าใครอยากได้เพชรก็คอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับน้องๆเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่าครับเนาะอย่างที่พี่บอกเลยนะครับน้องๆกิจกรรมที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมแจกสัตว์เลี้ยงฟรีๆนะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเนาะบางคนก็ยังไม่เข้าใจเล่นนะครับน้องๆก็คือนี่เลยนะครับเนาะเมื่อเข้ามาเราจะเจอหน้าแบบนี้นะครับน้องๆก็คือเขาเขียนว่านะครับน้องๆแต่ละรอบนะครับเนาะจะมีเพียง 30 วินาทีเท่านั้นนะครับให้เล่นกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็มีเวลากำหนดด้วยนะครับเนาะแล้วก็ก่อนที่เราจะเล่นกิจกรรมตัวนี้ได้นะครับน้องๆเราต้องมีโทเค็นคุกกี้นะครับเนาะ100คุกกี้นะครับน้องๆหรือว่า100โทเค็นนะครับเนาะเพื่อเข้าไปเล่นกิจกรรมตัวนี้ได้นะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะหลายคนก็คงถามแน่นอนนะครับว่าจะหาโทเค็นตัวนี้ได้จากไหนบ้างนะครับเนาะรับได้ยังไงนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็คือโทเค็นเป็นร้อยอันหาวันเดียวไม่ได้แน่นะครับน้องๆก็ไม่ใช่นะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะแจกคุกกี้ให้เรานะครับน้องๆก็คือ วันหนึ่งนะครับเนาะเราสามารถรับได้ 200 คุกกี้หรือว่า 200 โทเค็นเลยนะครับน้องๆแล้วก็การหาโทเค็นนะครับเนาะก็ง่ายนิดเดียวนะครับน้องๆพี่ก็แอบไปหามาแล้วนะครับน้องๆก็คืออันแรกเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเข้ามาเล่นเกมไม่เคยเล่นเลยนะครับเนาะรางวัลโบนัสเลยนะครับน้องๆหรือว่ารางวัลหาคุกกี้นะครับเนาะก็คือรับไปเลย 100 อันนะครับน้องๆเราก็ลงไปเล่นเกมนะครับเนาะ1เกมเท่านั้นนะครับน้องๆก็ออกมารับได้เลยนะครับเนาะก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็คือสรุปแล้วนะครับเนาะก็คือลงไปเล่นเกมให้ครบ 3 เกมนะครับก็ออกมารับตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆแล้วก็ถามว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับมีอะไรมาแจกบ้างนะครับน้องๆก็คือตามนี้เลยนะครับเนาะอันแรกนะครับก็เป็นทางด้านของสัตว์เลี้ยงแพนด้านะครับน้องๆอันที่2นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับน้องๆ skin แพนด้าของบูย่านั่นเองนะครับเนาะแล้วก็อันที่3นะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับเนาะก็คือไซส์1,000 ดาวเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่ขออธิบายนะครับน้องๆก็คือมันจะมี2โทเค็นนะครับเนาะอันแรกนะครับเป็นโทเค็นคุกกี้นะครับเนาะอันที่2เป็นโทเค็นดาวตัวนี้นะครับน้องๆก็คือเราจะได้เล่นกิจกรรมก่อนที่จะมาแลกตัวนี้ได้นะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับน้องๆของขวัญก็มีประมาณนี้นะครับเนาะมี skin ปืนถาวรด้วยนะครับน้องๆก็คือมีลุ้นถาวรแน่นอนนะครับในนั้นนะครับเนาะก็มีทั้ง M4 นะครับน้อง P90 นะครับแล้วก็มีบัตรเพชรด้วยนะครับน้องๆแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะอาหารแมวก็มีนะครับน้องพี่บอกเลยใครที่แบบว่าอยากได้บัตรเปลี่ยนชื่อนะครับเนาะในนี้นะครับน้องๆมีแจกแน่นอนนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือแบบว่าถ้าอยากได้บัตรเปลี่ยนชื่อตัวนี้นะครับเนาะเราต้องไปเล่นกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็คือเราเก็บโทเค็นมาเสร็จแล้วนะครับน้องๆก็กดเริ่มไปได้เลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะมันจะมีเวลา 30 วิเท่านั้นนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็ง่ายๆเลยนะครับน้องๆก็คือให้เราเลือกนะครับน้องๆเลือกแบบว่าเลือกโทเค็นดาวนะครับเนาะให้ได้เยอะที่สุดนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะมันจะมีโทเค็นดาวอยู่บนหัวนะครับน้องๆก็คือให้เราเลือกนะครับเนาะให้ได้เยอะที่สุดนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะเลือกไปได้เลยนะครับน้องๆก็คือเมื่อเราเลือกสำเร็จนะครับเราก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็แบบนี้เลยนะครับเนาะถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้โทเค็นดาวนะครับน้องๆก็หากันดีๆนะครับเนาะหรือว่ามองกันเร็วๆเลยนะครับน้องๆก็คือแบบว่าใครเร็วใครได้นะครับเนาะหรือว่าตาเร็วนะครับน้องๆก็ได้เยอะนะครับเนาะใครที่แบบว่าหาไม่เจอนะครับน้องๆว่าตัวไหนเยอะสุดนะครับน้องๆก็คือจะได้น้อยนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะกับการหาโทเค็นดาวตัวนี้นะครับน้องๆก็คือพูดง่ายๆนะครับเนาะลงไปเล่นนะครับน้องๆหรือว่ากดเข้าไปเล่นนะครับเนาะเลือกโทเค็นที่เยอะที่สุดนะครับน้องๆก็คือเลือกโทเค็นดาวหรือว่าเลือกดาวนะครับให้ได้เยอะที่สุดนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเมื่อเลือกสำเร็จแล้วนะครับน้องๆก็สามารถมาแลกตรงนี้ได้เลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็คือของฟรีก็เยอะมากนะครับเนาะมีทั้ง skin ปืนถาวรนะครับน้องๆเราก็มีสัตว์เลี้ยงถาวรด้วยนะครับเนาะเราก็มีบัตรเปลี่ยนชื่อ1ใบนะครับน้องๆเราก็มีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับน้องๆที่แบบว่าสามารถเล่นได้ในกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็ง่ายนิดเดียวนะครับน้องๆก็คือก่อนอื่นเลยนะครับเนาะเราต้องลงไปเล่นในเกมก่อนที่แบบว่าจะออกมารับโทเค็นนะครับเนาะเมื่อได้รับโทเค็นแล้วนะครับน้องๆก็มาเล่นกิจกรรมได้เลยนะครับเนาะก็แบบว่าเลือกอันที่แบบว่าดาวเยอะที่สุดนะครับเนาะก็จับเป้าหมายเลยนะครับน้องๆก็ง่ายนิดเดียวนะครับเนาะสำหรับการเล่นโทเค็นนะครับน้องๆหรือว่า การเล่นกิจกรรมนะครับวงน้องก็คือไม่ใช่การเล่นโทเค็นนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็ไม่งงนะครับวงน้องก็คือมี2โทเค็นให้เราเก็บนะครับเนาะอันแรกเป็นโทเค็นเล่นกิจกรรมนะครับวงน้องอันที่2นะครับเนาะเป็นโทเค็นแลกของนั่นเองนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเราก็เรื่องกิจกรรมท่าปักธงตัวใหม่นะครับวงน้องก็คือแบบว่านี่เลยนะครับเนาะพี่ไปรวมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวงน้องสำหรับท่าทางที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็คือท่าตัวนี้นะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะกำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเหมือนกันนะครับวงน้องก็เป็นท่าทางของ Booyah นะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องสามารถเต้นได้ถึง4คนนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ท่าต่อมานะครับวงน้องก็เป็นท่าตัวนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของท่า UMP ตัวใหม่นะครับวงน้องที่แบบว่าเป็น skin ปืนที่อัพเลเวลได้นะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาในกิจกรรม UMP ตัวใหม่นะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับท่าทางตัวนี้นะครับวงน้องก็จัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับวงน้องจะมีท่าทางตัวนี้ด้วยนะครับเนาะสำหรับท่าทางตัวนี้นะครับวงน้องก็คือจะแถมมาในแอนิเมชันตัวใหม่นะครับก็เป็นทางด้านของชุด Booyah นี่นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับจะเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมสายเติมนะครับวงน้องแล้วก็ท่าทางตัวนี้นะครับวงน้องดูเหมือนว่าจะมาแจกฟรีๆด้วยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็แบบว่าจะมาแจกฟรีๆแน่นอนนะครับวงน้องสำหรับท่าทางตัวนี้นะครับเนาะก็ถือว่าหลายๆคนนะครับวงน้องก็แบบว่าได้ไปแล้วนะครับเนาะในกิจกรรมปัจจุบันนะครับวงน้องก็คืออัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะแต่พี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าในอนาคตนะครับวงน้องจะมีมาแจกฟรีๆแน่นอนนะครับเนาะสำหรับท่าทางตัวนี้นะครับวงน้องเราก็นี่เลยนะครับวงน้องก็คือท่าทางตัวนี้นะครับเนาะจะแถมมากับชุดตัวใหม่เหมือนกันนะครับวงน้องแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะท่าปักธงตัวนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับวงน้องก็คือแบบว่าจะเข้ามาในกิจกรรมแค่นะครับเนาะก็คือได้สะสมโทเค็นแลกเอานะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ท่าทางตัวนี้นะครับก็เข้ามาแจกฟรีๆแล้วนะครับวงน้องแล้วก็ทุกคนสายฟรีนะครับเนาะก็คงได้ไปทั้งหมดแล้วนะครับเนาะสำหรับท่าทางตัวนี้นะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็จับประมาณเลยนะครับวงน้องไม่ใช่เข้ามากิจกรรมสายฟรีสิก็เป็นกิจกรรม top up นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็ถ้าตัวนี้นะครับวงน้องจะอัปเดตเข้ามาในกิจกรรมสิทธิ์ขั้นสูงนะครับเนาะก็เป็นสิทธิ์ขั้นสูงเดือนหน้านะครับวงน้องก็เป็นท่าทางตัวนี้เลยนะครับเนาะที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับวงน้องแล้วก็ท่าทางตัวนี้นะครับวงน้องจะอัปเดตเข้ามาในกิจกรรม Lucky Royale นั่นเองนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะได้สุ่มเอานะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับท่าทางตัวนี้นะครับแล้วก็ท่าทางสุดท้ายตัวนี้นะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะอัปเดตเข้ามาทางด้านของ Lucky Royale เหมือนกันนะครับวงน้องนี่เลยนะครับก็เป็นแบบนี้เลยสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้ท่าทางตัวไหนนะครับวงน้องก็รอได้เลยนะครับเนาะวันนี้พี่บอกละเอียดแล้วนะครับเนาะว่าท่าทางตัวไหนจะอัปเดตเข้ามาแบบไหนบ้างอะไรยังไงบ้างนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ถ้าใครอยากได้ของฟรีๆอยากได้บัตรเปลี่ยนชื่อนะครับเนาะก็สามารถลงไปเล่นกิจกรรมได้เลยนะครับวงน้องเพราะว่ากิจกรรมสัตว์เลี้ยงนะครับเนาะอัปเดตเข้ามาวันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็สามารถเล่นได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเลยนะครับน้องๆก็สามารถลงไปเล่นกันได้ทุกคนนะครับเนาะจบจากคลิปพี่ก็สามารถเข้าเกมไปเล่นได้เลยนะครับน้องๆก็เป็นไงบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับเนาะคลิปของพี่ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์หรือว่าสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเป็น FC คนใหม่นะครับเนาะยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามหน่อยละกันนะครับเนาะแล้วก็ กลับมาคอมเมนต์ด้วยนะครับเนาะว่าเป็น FC คนใหม่อะไรประมาณนี้นะครับวงน้องก็รายงานตัวให้พี่รู้ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะแต่ก่อนที่จะจากลากันไปนะครับสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่ายังไม่ได้กดไลค์กดแชร์หรือว่าสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากสนับสนุนพี่นะครับวงน้องก็คือไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับวงน้องก็คือไม่ต้อง donate มาเลยนะครับเนาะก็คือแบบว่าสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าเข้ามาแล้วอยากสนับสนุนพี่ก็กดไลค์กดแชร์นะครับวงน้องเพียงเท่านี้นะครับเนาะก็เป็นการสนับสนุนพี่แบบเต็มที่แล้วนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์เพื่อให้พี่ทำคลิปต่อๆไปนะครับเนาะเราก็รายงานของฟรีแล้วก็แจกของฟรีนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวงน้องพี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปตอนเย็นละกันนะครับวงน้องสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะบ๊ายบาย